ยินดีต้อนรับสู่โลกที่แสงสว่างส่องไปไม่ถึง ผมดีใจที่คุณกลับมานั่งลงตรงนี้อีกครั้ง <laughs> คุณพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทำให้ขนแขนของคุณลุกชัน และผิวหนังรู้สึกคันยุบยิบ เหมือนมีอะไรไชอยู่ข้างใต้หรือยัง วันนี้ผมจะพาคุณข้ามน้ำข้ามทะเล ไปสู่หุบเขาปิดตายแห่งหนึ่งในญี่ปุ่น เป็นเรื่องราวของชัย ชายหนุ่มผู้หลงใหลในการถ่ายภาพสถานที่รกร้าง ชัยไม่เคยรู้เลยว่า เลนส์กล้องของเขาจะกลายเป็นดวงตาที่มองเห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรเห็น เรื่องนี้หากคุณฟังคนเดียว ผมแนะนำให้ล็อกประตู และอย่ามองไปที่มุมห้อง ชัย ชายหนุ่มชาวไทยแบกเป้ใบใหญ่และกล้องฟิล์มไลกาเก่าๆ ลงจากรถบัสเที่ยวสุดท้ายที่ป้ายรถเมล์เก่าคร่ำครื้อ ป้ายเขียนว่า อาคาอิโตะมูระ หมู่บ้านที่ถูกลบออกจากแผนที่ท่องเที่ยวไปนานแล้ว ข่าวลือบอกว่าที่นี่มีเทศกาลหาคู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่สำหรับชัยเขามาเพื่อถ่ายภาพศาลเจ้าร้างที่ว่ากันว่าสวยงามและน่าขนลุกที่สุด บรรยากาศในหมู่บ้านเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเอง หมอกหนาทึบปกคลุมไปทั่ว บ้านเรือนเป็นไม้เก่าสีดำมะเมื่อมที่ดูเหมือนเปียกชื้นตลอดเวลา ชัยสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาดอย่างหนึ่ง เชือก ไม่ใช่เชือกธรรมดา แต่เป็นเชือกสีแดงซีดๆที่ถูกผูกโยงระยางไปทั่วหมู่บ้าน จากหลังคาบ้านหนึ่งสู่อีกบ้านหนึ่ง ผ่านรอบเสาไฟฟ้าราวกับใยแมงมุมขนาดยักษ์ที่ถักทอด้วยมือมนุษย์ ชัยเดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆ จนไปเจอยายแก่คนหนึ่งนั่งถักไหมพรมสีแดงอยู่ที่ระเบียงบ้าน ยายเงยหน้าขึ้น ดวงตาของยายขุ่นมัวเป็นสีขาวโพลน ยายแสยะยิ้มจนเห็นฟันดำปี๋ แล้วพูดภาษาญี่ปุ่นเสียงแหบแห้งที่ชัยพอจะฟังออกว่า มาหาคู่หรือมาเป็นปุ๋ย ชัยหัวเราะกลบเกลื่อนคิดว่าเป็นมุกตลกคนแก่ เขาถามทางไปศาลเจ้าบนเขา ยายชี้นิ้วที่สั่นเทาและบิดเบี้ยวผิดรูปไปทางป่าสนทึบ ระวังอย่าให้ด้ายพันตัว ทางเดินขึ้นศาลเจ้าเต็มไปด้วยรูปปั้นจิโซ เรียงรายสองข้างทาง แต่สิ่งที่ทำให้ชัยต้องยกกล้องขึ้นมาถ่ายด้วยมือที่สั่นเทา คือจิโซทุกองค์ไม่มีหัว แต่มีก้อนเนื้อสีแดงสดเต้นตุบๆวางอยู่แทนที่ และมีเส้นด้ายสีแดงงอกออกมาจากก้อนเนื้อนั้นเลื้อยลงดินราวกับรากไม้ ชัยเริ่มรู้สึกเจ็บแปลบที่ข้อเท้า เหมือนมีอะไรบางอย่างบาด เขาก้มลงดูไม่มีอะไรนอกจากรอยแดงจางๆ ยิ่งเดินลึกหมอกยิ่งลงจัด ชัยเริ่มได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนเป็นพันกำลังกระซิบข้างหู มุสุบิ มุสุบิ ผูก พัน ผูก พัน เขามาถึงศาลเจ้าเป็นอาคารไม้ผุพังที่มีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง แทนที่จะมีเทพเจ้าประทับสถาน ตรงกลางศาลกลับมีก้อนไหมพรมยักษ์ขนาดรถยนต์วางอยู่ มันขยับได้ มันหายใจได้ และเมื่อชัยซูมเลนส์กล้องเข้าไปใกล้ๆ เขาแทบจะอาเจียน เส้นด้ายเหล่านั้นไม่ใช่ไหมพรม แต่มันคือเส้นเลือดและลำไส้ที่ยืดยาวออกมา มันพันกันยุ่งเหยิง และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ มีใบหน้าของมนุษย์นับร้อยคนที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด แทรกตัวอยู่ในก้อนเนื้อนั้น พวกเขาคือคนที่หายสาบสูญไปในหมู่บ้านนี้ ทุกคนถูกหลอมรวมกันด้วยเส้นด้ายแห่งโชคชะตาที่บิดเบี้ยว ชัยตกใจขีดสุด เขาทิ้งกล้องแล้วหันหลังจะวิ่งหนี แต่ขยับขาไม่ได้ เขาพยายามก้มลงมองที่ขา สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ขากางเกงยีนส์ของเขาอีกต่อไป แต่เป็นเนื้อหนังของเขาที่กำลังแตกออกมาเป็นเส้นๆ เหมือนชีสที่ถูกดึง ร่างกายท่อนล่างของเขากำลังคลายตัวกลายเป็นเส้นเลือดสีแดงสด และเส้นเลือดเหล่านั้นกำลังเลื้อยลงในดิน เชื่อมต่อกับรากของต้นไม้ เชื่อมต่อกับรูปปั้นจิโซ เชื่อมต่อกับก้อนเนื้อยักษ์นั่น เสียงยายแก่ดังขึ้นมาจากความว่างเปล่า ด้ายแดงแห่งโชคชะตาไม่ได้ผูกคนสองคนเข้าด้วยกันหรอกนะพ่อหนุ่ม แต่มันผูกพวกเราทุกคนไว้กับท่านแม่ต่างหาก ชัยกรีดร้องแต่เสียงของเขาไม่ออกมา เพราะลำคอของเขากำลังถูกเส้นเอ็นของตัวเองรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ เขาพยายามใช้มือฉีกดึงเส้นเลือดที่ขา แต่ยิ่งดึงก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งดึงร่างกายก็ยิ่งหลุดลุ่ยออกมาเป็นเส้นยาวเฟื้อย เหมือนเสื้อไหมพรมที่ถูกเกี่ยวจนหลุด เขาเข้าใจแล้ว หมู่บ้านนี้ไม่ได้ร้าง คนไม่ได้หายไปไหน ทุกคนยังอยู่ที่นี่ พวกเขาแค่เปลี่ยนสถานะ เป็นส่วนหนึ่งของทิวทัศน์ เป็นส่วนหนึ่งของระบบทางเดินเลือดขนาดมหึมาที่ปกคลุมหุบเขานี้ ภาพตัดมาชัยสะดุ้งตื่นอยู่บนรถบัสคันเดิม เหงื่อท่วมตัว ฝันเหรอวะ ชัยหอบหายใจ เขามองออกไปนอกจากวันต่าง รถบัสกำลังจะออกจากป้ายอาคาอิโตะมุระ เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก รีบหยิบกล้องไลกาขึ้นมาเช็คภาพ ในกล้องไม่มีภาพรูปปั้นประหลาด ไม่มีภาพก้อนเนื้อ แต่มีภาพทิวทัศน์สวยงามปกติ ชัยยิ้ม สงสัยจะดูหนังมากไป เขาเอนหลังพิงเบาะหยิบหูฟังขึ้นมาใส่ จังหวะที่เขาจะหลับตา มือของเขาปัดไปตรงหน้าอกตัวเอง เขารู้สึกถึงความผิดปกติ ภายใต้เสื้อยืดตรงหน้าอกข้างซ้าย หัวใจของเขาไม่มีเสียงเต้น เขารีบถลกเสื้อขึ้นดูด้วยความตื่นตระหนก ที่หน้าอกของเขาไม่มีผิวหนัง แต่เป็นรูโหว่ขนาดใหญ่ และภายในรูนั้นไม่มีหัวใจ มีแต่ม้วนด้ายสีแดงขนาดเล็กที่กำลังหมุนติ้ว ดึงเอาเส้นเลือดจากทั่วร่างกายของเขาเข้าไปพันรอบแกนกลางอย่างช้าๆ ชัยเงยหน้าขึ้นมองกระจกหน้ารถบัส เงาสะท้อนในกระจกไม่ใช่หน้าของเขา แต่เป็นหน้าของยายแก่คนนั้นที่กำลังแสยะยิ้มอยู่ที่ตำแหน่งหัวของชัย และผู้โดยสารทุกคนบนรถบัสหันมามองเขาเป็นตาเดียว ดวงตาของทุกคนกลวงโบ และมีด้ายสีแดงไหลออกมาจากเบ้าตา พุ่งตรงมาที่ตัวชัย ชัยไม่ได้หนีออกมา ชัยคือพาหะคนใหม่ที่จะนำเมล็ดพันธุ์ออกไปสู่โลกภายนอกต่างหาก